สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ คือไม่ไม่ได้ทำนะคะ เราจะมาผ่าขนุนนะ ขนุนที่ซื้อมานี่ค่ะ วันนี้ก็เมนูง่ายๆ ปอกเปลือกขนุนนะคะ นี่นะคะ เนื้อหนานะคะ เราจะเอาเม็ดออก เม็ดนี่ต้มได้เลยนะจ๊ะ เม็ดนี่ต้มได้นะคะ เราก็เอาออก เนื้ออาหารของเรานี่ เราก็ใส่นี่เอาไว้ มาปอกนี่อีก ปอกขนุน เรากินแบบนี้ก็ได้เนื้อมันหนาเนี่ย อืม หวานมากเลย วันนี้เป็นเมนูนะคะ ผลไม้ง่ายๆนะคะ ปลอก แม่ขนุนได้มาเขา เขาให้มานะผู้ใหญ่ใจดีให้มา เราก็เลยมาปอก เอาเปลือกออกค่ะ ปอกให้สะอาดไปเลยนะ มียางก็ใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันมาถูมือนะคะ จะได้ไม่ติดยาง เดี๋ยวเราจะมาจัดนะคะ วันนี้มากินขนุนกันนะคะ ขนุน ต้น เนี่ยเนื้อหนาด้วยจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ปอก แหวะลงแบบนี้เลย นี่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 เหมือนจำปาเลยค่ะ ไอ้เนี่ยเม็ดนะเม็ดต้มกินอร่อยมันมัน ปอกไปเลย มีส้มโออีกไหมเนี่ย นี่ค่ะ ส้มโอเรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวจะทำแบบแซ่บๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ไปปีดู ดูคลิปทำขนุนก่อนนะคะ นี่นะคะปอกแบบนี้นะคะให้สะอาด ทำอาหารกินอยู่ที่บ้านนะสบายๆนะ ไม่ต้องไปติดโรคข้างนอกเขาหรอก ตอนนี้ออกตรงไหนก็ สงครามโรค หมายถึงว่าสงครามเชื้อโรค คนไม่ลบแล้วค่ะ โรคมาลบกับเราแล้ว คนไม่ลบกันแต่มีโรคมาประมามาประชิดตัว ต้องคอยระวัง ด้วยผ้า ปิดปากปิดจมูก บางครั้งออกไปข้างนอกปิดผ้าจะขึ้นรถจะเป็นลมไม่ได้เลยมันร้อนใช่ไหมแล้วมันต้องรีบเปิดผ้าสักพักหนึ่ง หายใจไม่ออก แต่เราก็ต้องปิดเพื่อป้องกัน วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเนาะ มาป้องกันนะคะขนุนนี่ก็มีประโยชน์นะคะขนุนเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย พูด พูดคุยกัน เขาบอกว่าปอกขนุนนะคะเอา น้ำมันนะคะ มาปอกมาทา มาทานะคะนี่มันจะเป็นจำปาแน่นอนเลยเพราะว่าเนื้อเนื้อเนื้อเขาดีมากเนื้อเขาหนา เนื้อหนา โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่เราก็ผักปอกเนื้อเลยนะคะ เกือบแล้ววันนี้ มากินกันมากินขนุนนะคะจำปาค่ะ ตั้งชื่อเองนะคะเพราะว่าเนื้อมันเหมือนกับจำปาสีมันเหลือง สีเหลืองหวานด้วย หวานมากเลยจ้ะ นี่นะคะปอกแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วเอาเม็ด ไอเนี่ยซังนี่นะคะมา ต้มจิ้มน้ำพริกได้เลยค่ะเนี่ยเปลือกของเขาอะเดี๋ยวขวานขวานแล้วเอามาต้ม ทำฝาน แล้วก็มาต้มนะคะ นี่ค่ะออกเห็นไหมคะเนื้อ น่ากินไหมนี่เนื้อ น่ากินน่ากิน ค่ะปอก นี่นะคะ เหมือนสมัยก่อนนะนะ เขามีต้นขนุนนะคะแต่ แต่มันอยู่ในป่าช้า คนก็เข้าไปในป่าช้างามต้นขนุนนี่งามมากเลยนะคะสมัยโบราณนะผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง ต้นไม้ขึ้นงาม มากเลยแต่ว่าก็มีแค่ คนก็กลัวนะแต่เขาก็ยังเข้าไปเอานะเข้าไปเอา บางครั้งต้นขนุนอะ ตกลงมาดังตุ๊บ ออกมาเอง ตกมาเองเหมือนกับลมก็พัดแรงแรง สมัยโบราณเขาเรื่องเรื่องผีนะมีจริง ปัจจุบันนี้มันมันไม่มันไม่ ไม่เท่าไหร่แล้วนะสมัยโบราณน่ะคือเรื่องจริงผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง แต่ก็ อย่าเจอเลยค่ะ จริงไม่จริงก็ไม่รู้ไม่ อย่าเจอกันเดี๋ยวจะเอาซางนี่ลองไปต้มจิ้มน้ำพริกนะ นี่เนี่ยตรงนี้นะคะซางนี่นะคะต้ม ต้มต้มจิ้มน้ำพริกได้ เราก็มาเล่าสู่กันฟังมาดูกันปอกขนุน ให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ ทำคนเราจะทำคลิปกับข้าวทำยากมั่งง่ายมั่งมาพูดคุยกันมั่ง เอาอะไรมาปอกให้เห็นมั่งนี่ค่ะ มาปอกขนุนนะ ให้เห็นมั่งซางนี่อย่าไปทิ้งนะคะเดี๋ยวจะไปต้มจิ้มน้ำพริก อันนี้มาปอกปอกเอาเนื้อเนื้อเข้าทานก่อน เนื้อทานก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็มาจัดให้สวย นี่ค่ะเอาเม็ดไว้เนี่ยเม็ด เม็ดก็ได้ไปกี่เม็ดหรอกค่ะแต่มันก็ต้มได้ นี่ค่ะขนมขนุนนะคะเดี๋ยว ลองอีกนิดนะจ้า วันนี้ไม่มีอะไรทำทำปอกขนุนให้ดูนะคะ มากินการปอกขนุนขนุนเนื้อหนาๆเนื้อยั่วชวนทาน เราเรื่องผีไปด้วย สมัยก่อนเนี่ยเขาจะไอ้บ้านเขาจะเป็นแบบ ไม้เนาะ เขาจะมี ที่นั่งนะคะไม้จะมีรูตรงกลางแบบเหมือนมันไม่ติดกันอ่ะ ผู้ใหญ่ก็เล่าระวังนะ จะมีอะไรน่ะ แย่ขึ้นมาหูเรานั่งเรานั่งไม้เดียวเลย ไม่กล้านั่งทับที่ตรงที่เป็นตรงกลางเลยกลัว นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเปลือกนี่ไปต้ม แล้วเราก็มาทานกันมาชวนชิมชวนทานเลยนะคะขนุน นี่ค่ะเวลาถ้าติดมือนะคะใช้น้ำมันนะคะน้ำมัน น้ำมันนะคะน้ำมันทำกับข้าวนะคะถูตรงมือนะคะ มันจะได้ไม่เหนียว ออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เหลืออีกสองอัน มาชวนกันนะคะมันเป็นกำลังใจในการปอกขนุนเด้อ ปอกขนุนจ้า นี่ค่ะ ปอกตรงกลางดีกว่าเนาะ นี่ค่ะการปอกขนุนนะคะ วันนี้มีกับผลผลไม้ขนุนนะคะ เคยไปซื้อเขากินนะคะนี่ขนุนต้นนะคะ ขนุนต้นนะคะ เอาออกมาเลยนะคะเอาเม็ดเอาเม็ดไปต้ม ช่วยไปเป็นกำลังใจกันหน่อยนะคะปอกจะหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาเปลือก ฝานเปลือกเอาไว้นะคะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกจ้ะ มีประโยชน์ได้หมดเลยนะคะขนุนเปลือกเขาก็ต้มได้ทำกับข้าวได้ ผลไม้นี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะทำกับข้าวหรืออะไรนะคะ นี่เอา นี่นะคะปอกแบบนี้เลยนี่ แหวกตรงกลางมา นี่อันหนึ่งนะคะ กำลังใจไปปอกขนุนทานกันจ้า เป็นคลิปปอกขนุนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่จานนะคะจัด เราก็เอาอยู่ตรงนี้นะคะจะเรียง นี่นะคะ เอาเนื้อหนาๆเนื้อหนานี่นะคะ ขนมบ้านนะคะ จัดให้สวยเชื่อขนมเชื่อม ขนมเชื่อมมันก็มีนะ นี่นะคะ เนื้อที่ชวนกินชวนทานให้อิ่มท้อง นี่ มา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 ทานขนุนกันเลยจ้า ขนุนขอบคุณผู้ที่ให้ขนุนมานะคะ ขนุนนี่เนื้อดีมาก ขนุนเนื้อดีมากนะคะ เสด็จเสด็จ เนื้ออร่อยชวนทานชวนกินให้อิ่มท้อง นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาหารวันนี้นะคะ เมนูนะคะเดี๋ยวตัดตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่แช่ตู้เย็นเอาไว้ ตัดนี่อีกนะคะ หวานหวานฉันคือเธอเลยจ้าขนุน นี่ค่ะ ขนุนจำปาของเรานะคะตั้งชื่อเองค่ะขนุนจำปา ตั้งชื่อเองนะคะขนุนจำปารสอร่อยหวานชื่นใจชื่นใจนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า